สวัสดีครับ พอดีผมได้ ครับ
เนื้อว่าน
พอดีผมได้หลวงพ่อคูณเนื้อว่านนะครับ
อร่อย
คูณพันล้านปีสามเจ็ดนะครับ
แซ่บ
นี้ด้านหน้านะครับ หากท่านใดสนใจก็ติดต่อ
ปลาร้าเนี่ยมันร่วง
แก้ว แล้วเขาทักเจ้าเองแก้ว
ปลาร้าแล้ว
อันนี้ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของ ของท่านนะครับ วัดบ้านไร่ คูณพันล้าน
ซื้อมาก็ไม่ลอง
ปีสองห้าสามเจ็ดนะครับ สวยเดิมนะครับ คูณพันล้าน โอ้โห
แก้วครับแก้ว
สวยงามสวยงามประหลัดบอด
แก้วครับแก้ว
อันนี้ด้านด้านหลังนะครับ
กินเรื่องคงเรื่องปลา